สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูภายใน 9 วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นการทำนายโดยภาพรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับไว้นะ เพื่อเป็นพลังบวกจะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีไม่ต้องเก็บไปคิดมาก เพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทนะ ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ชีวิตจะดีจะร้ายก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ มาดูกันว่านะชาวราศีธนูจะมีข่าวดีมีปาฏิหาริย์ดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 9 วันนี้นะจะเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่หรือเปล่านะคะนะให้พลังงานจากไพ่ช่วยทำนายไพ่ใบแรกนะคะ 2 ดาบ 3 เหรียญนะคะ 1 เหรียญนะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะกับชาวราศีธนูนะคะ อัศวินถือเหรียญ 10 ดาบนะคะนะอุปสรรคปัญหาชีวิตมันก็มีบ้างแหละนะคะนะแต่ยังไงซะชีวิตก็สดใสด้วย The Sun นะคะ Justice 1 ไม้เท้า Queen of Swords และใบสุดท้ายนะคะ Judgment ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนู ช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะมากมายเลย ต้องใช้ความเด็ดขาดนะคะ จะมัวลังเลนะภาวะพะวงไม่ได้เลย ขอให้ใช้สติในการตัดสินใจใช้เหตุและผลนะและคุณจะสามารถตัดสินใจในสิ่งต่างๆได้ดีนะคะมีเรื่องให้ต้องคิดต้องจัดการนะก็ค่อนข้างคิดเยอะพอสมควร แต่เป็นการคิดเยอะในทางที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะชีวิตเหมือนได้เติบโต มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมากมายเลยทีเดียวนะคะนะมีเรื่องของการพูดคุยเจรจา มีการได้เข้าสังคมอะไรใหม่ๆมากมายเลยทีเดียวมีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะนะคะคุณจะมีเสน่ห์นะมีแต่คนอยากเข้ามาคุยอยากเข้ามาทำความรู้จักเราก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วยนะที่เข้ามาดีก็มีที่เข้ามาไม่ดีนะมาเพื่อหวังผลประโยชน์ก็เยอะนะก็ต้องระมัดระวังด้วยและช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการเจรจานะวาจาศักดิ์สิทธิ์นะพูดแล้วมีเงินมีทองเข้ามานะคะวาจาจะพาคุณร่ำรวยนะดังนั้นก็พูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่มันจะเป็นผลประโยชน์ให้กับเราแต่ก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะคะนะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวแต่ถ้าพูดไม่ดีมันก็จะเข้าตัวเราโดยทันทีดังนั้นก็พยายามพูดแต่สิ่งที่ดีให้คิดก่อนพูดเสมอนะคะคิดและไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเพราะว่าถ้าเราพูดหรือทำอะไรไปแล้วมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะเราก็ต้องยอมรับผลที่ตามมานะดังนั้นก็คิดแล้วก็ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไปนะคะนะแต่ทิศทางนะของการพูดของคุณเนี่ยก็ถือว่าดีนะคะนะพูดแล้วมีคนเชื่อถือนะมีคนสนใจ เรียกเงินนะเรียกลูกค้าเข้ามาใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าการขาย ไม่ว่าจะเปิดหน้าร้านหรือว่าขายผ่านสื่อออนไลน์ก็จะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะสร้างยอดขายแบบว่ามหาศาลกันเลยนะมีเงินทองไหลมาเทมานับกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะเนี่ยเป็นช่วงที่วาจานะศักดิ์สิทธิ์ปากจะพารวยพูดอย่างไงได้อย่างนั้นนะก็ควรจะพูดในสิ่งที่ดีที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเรานะคะมีโอกาสในการทำเงินมากมายเลยทีเดียวนะคะที่หยิบยื่นเข้ามาหาคุณแม้จะเป็นเพียงโอกาสเล็กๆเราก็ต้องคว้ามันเอาไว้นะเป็นโอกาสที่แบบค่าตอบแทนมันอาจจะไม่เยอะแต่ถ้าเราคว้าเอามาทำไว้นะคะถ้าคุณทำดีมีผลงานที่ได้รับการยอมรับมันก็จะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆโอกาสมันก็จะยิ่งใหญ่มากขึ้นมากขึ้นและจะกลายเป็นโอกาสที่สร้างยอดเงินให้อย่างมหาศาลในอนาคตอีกด้วย ได้รับโอกาสดีๆก็ขอให้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะคะเพราะว่ามันก็น้อยคนนะที่จะได้รับโอกาสดีๆนั้นนะคะนะใช้ความสามารถใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่นะคะเรื่องของการเงินของชาวราศีธนูในช่วง 9 วันนี้นะสะพัดดีมากเลยนะคะมีเงินหลั่งไหลเข้ามามากมายจากหลากหลายช่องทางบางท่านทำงาน ประจำแล้วก็อาจจะมีการทำงานเสริมทำงานจ็อบเล็กจ็อบน้อยควบคู่กันไปเวลามีเงินเข้ามามันก็จะมาจากหลากหลายช่องทางขอให้คุณลงมือทำเถอะนะคะคิดอยากทำอะไรนะอยากทำอะไรใหม่ๆที่มันจะสร้างผลกำไรที่ดีสร้างผลประโยชน์ให้กับคุณทำแล้วมีเงินมีทองเข้ามาลงมือทำเลยนะคะเนี่ยลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้นะอย่าคิดนานอย่าลังเลนะคะถ้าเราคิดดีแล้ววางแผนมาดีแล้วลงมือทำเลยเพราะว่าความสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลาด้วยนะรวมถึง มันอาจจะเป็นโอกาสที่ในอดีตเราเคยไม่ได้โอกาสนั้นนะคะพอถึงณปัจจุบันนี้ด้วยประสบการณ์นะเราเก่งขึ้นนะเราพัฒนาขึ้นโอกาสที่เราเคยพลาดไปมันก็ถูกหยิบยื่นมาให้เราในตอนนี้ก็ได้นะคะนะดังนั้นโอกาสบางทีมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะเข้ามามันอยู่ที่เรานี่แหละนะจะไขว่คว้าโอกาสด้วยตัวของเราเองด้วยนะคะคือเราต้องผลักดันตัวเองด้วยนะโอกาสดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะการเดินทางนะใครเดินทางช่วงนี้นะ โกยเงินกันเลยนะคะนะเป็นช่วงกอบโกยนะยิ่งทำก็จะยิ่งได้งานที่เกี่ยวกับการเดินทางการค้าการขายที่แบบไม่อยู่กับที่บางท่านทำอาชีพค้าขายที่แบบเดินทางบ่อยๆนะเดินทางไปขายจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะคะหรือขายทางสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงทำเงินของคุณเลยนะโกยได้โกยเลยนะคะเป็นช่วงที่จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะดวงพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ตกต่ำอยู่นะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะดวงเปิดฟ้าเปิดเรื่องการเงินเนี่ยนะเปิดทางให้กับคุณแล้วนะดังนั้นตอนนี้ยิ่งขยันยิ่งรวยขอให้ลงมือทำนะคะรับรองเลยว่านะมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นแต่ก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะนะหลายท่านอาจจะไม่สบายสืบเนื่องมาจากการทำงานนั่นแหละนะทำงานหนักพักผ่อนน้อยมีสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะอาจจะมีอาการปวดหลังนะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือกระดูกไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะบางท่านแบบ ทานอาหารที่แบบว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะก็ต้องหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเราด้วยระวังเรื่องของกระดูกนะเรื่องของฟันนะคะไปตรวจสุขภาพฟันประจำปีบ้างก็จะดีนะหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องเครียดนะเครียดนั่นเครียดนี่ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเครียดที่จะทำให้มีเงินมีทองเข้ามาก็เถอะนะคะแต่บางทีเราก็ต้องประมาณบ้างนะถ้ามันเครียดเกินไป เราก็หาเวลาไปพักผ่อนบ้างนะอย่าไปอยู่กับความเครียดนานเกินไปเพราะว่าความเครียดมันก็มาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บมากมายเลยทีเดียวนะคะเราก็ต้องหาเวลาให้ตัวเองไปหาความสุขบ้างอาจจะไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนไปเที่ยวกับครอบครัวเที่ยวกับคนรักไปรับพลังบวกดีๆนะเพื่อพร้อมกลับมามีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาได้อีกนะคะ นะดวงของชาวราศีพิจิกจะสดใสขึ้นเรื่อยๆนะดวงเปิดฟ้าเปิดทางหากใครที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตอยู่นะคะ จงมีความเชื่อว่านะชีวิตคนเราเนี่ยมันสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งนะชีวิตนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ชีวิตมันไม่ได้มืดมนไปตลอดนะมันจะต้องมีแสงสว่างปรากฏที่ปลายทางอยู่เสมอขอให้เราสู้อย่าท้อแท้นะคะนะชีวิตของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนับจากนี้นะใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาช่วงนี้ดีมากๆหรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศก็ได้นะไปทำงานไปเรียนนะหรือใครที่กำลังขอวีซ่าไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสได้รับการอนุมัติได้เดินทางได้ไปเรียนไปทำงานอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ ชีวิตของคุณจะได้รับความยุติธรรมนะหากใครที่มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมนะแต่เราก็ต้องเป็นฝ่ายถูกด้วยนะคะนะถ้าเราเป็นฝ่ายถูกยังไงซะคุณจะได้รับความยุติธรรมความจริงบางอย่างจะปรากฏขึ้นทำให้คุณหลุดพ้นจากความผิดทุกคนจะเข้าใจคุณมากขึ้นแต่ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะหรือหากก่อนหน้านี้นะชีวิตคุณถูกเอาเปรียบนะคะถูกใส่ร้ายนะถูกว่าติดสินนินทาต่างๆนะ นับจากนี้นะคะมันก็จะ มีให้แบบ ทุกคนจะเข้าใจตัวคุณมากขึ้นนะ ถ้าเราเป็นในอย่างที่เขาพูดนะแต่เราก็ต้องไม่เข้าข้างตัวเองด้วยนะคะถ้าเราเป็นอย่างที่เขาพูดเราก็ปรับปรุงตัวเองแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าไว้นะคะเราก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ทำของเรานะทำในสิ่งที่มันถูกต้องทำในสิ่งที่มันควรจะทำต่อไปไม่ต้องไปใส่ใจกับคำพูดในแง่ลบนะคะถ้าเราไปใส่ใจมันก็ทำให้เราเครียดเปล่าๆเนาะเราทำในสิ่งที่มันถูกที่ควรดีกว่านะคะ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคุณจะได้ดีกับสิ่งที่เริ่มต้นใหม่นะคะนะหากคิดหากฝันอยากทำอะไรก็ลงมือทำเลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะช่วงนี้บางท่านอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความกดดันนะกดดันเรื่องการทำงานนะคะหรือชีวิตครอบครัวนะคู่รักอาจจะอยู่ด้วยความกดดันมีความรู้สึกอึดอัดใจเกิดขึ้นนะ ก็ขอให้อดทนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานที่ไหนมันก็ต้องกดดันต้องเหนื่อยต้องเครียด นะก็ขอให้เราสู้ๆนะคะแล้วความสำเร็จมากมายก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะบางท่านอาจจะดูเข้มงวดกับคุณเพ่งเล็งคุณอยู่หรือเปล่านะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังจ้องมองคุณเพื่อพิจารณาคุณนะในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของงานก็ได้นะคะก็ถือว่าให้มองเป็นโอกาสดีกว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้แสดงความสามารถแสดง ศักยภาพได้อย่างเต็มที่นะคะหรือเรื่องของความรักถ้าความรักมันมีความอึดอัดนะมีความ มีปัญหาต่อกันอยู่นะก็พยายามพูดคุยเคลียร์ใจกันเอาแบบพูดคุยแบบเปิดอกกันเลยนะคะมีอะไรที่มันค้างในใจนะก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะรีบปรับความเข้าใจกันก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไปถ้าปล่อยทิ้งไว้นานต่างคนก็ต่างคิดไปต่างๆนานามันก็คงจะยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ชีวิตคู่มันก็มักจะมีบททดสอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆขอให้มีความหนักแน่นต่อกันมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะแล้วอุปสรรคปัญหาต่างๆคุณสองคนก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสำหรับคนโสดนะคะในช่วงนี้นะอาจจะต้องอยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะเพราะความรักมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคนที่เข้ามาอาจจะไม่ตรงสเปคคุณไม่มีคือเหมือนกับว่าคุณอาจจะตั้งสเปคไว้สูงไงพอมีคนเข้ามาไม่เป็นในแบบที่คุณต้องการนะคุณก็ไม่สนใจมันก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าเราก็อยากได้คนที่ดีๆที่จะมาทำให้คุณมีความสุขไม่ใช่มาสร้างความทุกข์ถ้ามีแล้วมันไม่มีความสุขนะสู้เราเป็นโสดดีกว่านะคะซึ่งถ้าคุณเป็นโสดคุณก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้เหงานะคุณก็มีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการใช้ชีวิตในแบบของคุณนะคะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะเดี๋ยวความรักที่ดีมันก็จะเข้ามาในชีวิตของเราได้เองนะคะชาวราศีธนูจะมีข่าวดีมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะกับคุณมากมายเลยเรื่องของการทำงานที่มีความสำเร็จเกิดความมั่นคงใครที่กำลังหางานทำอยู่มองหางานใหม่ๆก็มีโอกาสได้งานที่ดีที่มีความเหมาะสมกับความสามารถหรือกำลังรอคอยใครบางคนกลับมาก็มีโอกาสสมหวังนะคะนะข่าวดีที่คุณรอคอยต่างๆนะมีโอกาสได้ตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ ปิดท้ายนะคะด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ Prosperity นะไพ่พิฆเนศอยากสื่อกับคุณนะคะนะความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะมีความสมบูรณ์พูนสุขนะชีวิตของคุณจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะนะมีความสมบูรณ์แบบมีงานมีเงินหลั่งไหลเข้ามามากมายนะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะเจอความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสมบูรณ์พูนสุขนะคะแต่ก็ไม่ใช่ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้นะคุณต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะคะไม่ใช่มาง่ายๆนะต้องผ่านความทุกข์นะความโศกความ อุปสรรคปัญหาล้มลุกคลุกคลานมามากมายเจอประสบการณ์ทั้งดีทั้งแย่ แต่มันก็นำพาคนมาสู่ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยได้หรือหากใครที่กำลังท้อแท้หมดกำลังใจอยู่ก็ขอให้ฮึดสู้อีกครั้งจงมีความเชื่อนะว่าชีวิตของคุณจะสุขสบายในภายภาคหน้านะคะถ้าเรามีความเชื่อแบบไหนนะเราก็จะเป็นแบบนั้นนะก็สู้ๆนะคะจะปีใหม่แล้วก็จะมีสิ่งดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูอย่างแน่นอนและนี่ก็คือนะข่าวดีปาฏิหาริย์ ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูภายใน 9 วันนี้นะคะนะปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ชาวราศีธนูมีความสุขกายสบายใจเกิดความสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนากันทุกท่านนะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์นะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะอาจารย์ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ